สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถ บรรทุก รถหกล้อนะครับมือสองทุกชนิดเลยนะครับบ่ว่าที่เป็นดัมบ่ว่าที่เป็นเคนนะครับ ทั้งนี้นะครับตั้งอู่เฮาก็ยังรับติดตั้งนะครับ รับติดตั้งเคนรับติดตั้ง ดัมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาชมรถที่อยู่สวนเฮานะครับ มาชมรถที่อยู่สวนเฮา ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ห้าคันนะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์ส่วนควบ ก็บ่ว่าที่เป็นตู้หรือว่าที่เป็นกระบะดำนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านมาชมกันนะครับ เริ่มจากขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกกะ เป็นเฮียบนะครับ เป็นเฮียบเป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง มีเฮียบ มีดำนะครับ สำหรับขั้นนี้มีเฮียบมีดำนะครับ เป็นเฮียบสามตันนะครับ เป็นเฮียบสามตัน เป็นกระบอกดำสี่ตันนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงปี สามสิบเก้านะครับ รถตัวนี้เปลี่ยนหัวมานะครับรถตัวนี้เปลี่ยนหัวมา เปลี่ยนใส่หัวตาเพชรมานะครับรถตัวนี้ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เป็นเฮียบสามตัน เป็นเฮียบสามตัน เป็นกระบะดำนะครับ กระบะดำนี่ ยาวอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับ ยาวอยู่ประมาณสี่เมตร เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงปีสามสิบเก้าเปลี่ยนหัวใส่หัวตาเพชรมานะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงทั้งเหียบทั้งดำคันนี้นะครับ ตัวที่สองตัวที่สองเป็น เอ็น พี อาร์ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงคือกันนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงยางแปดสองห้านะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงยางแปดสองห้า พร้อมใส่งานนะครับ เป็น คอกไม้นะครับ เป็นคอกไม้ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้นะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสนบาทนะครับต่อรองหน้างานได้ทุกคันนะครับรถทางอู่เฮานะครับ สำหรับตัวนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ปีสี่สิบนะครับยาว สี่เมตรสามสิบนะครับยาวสี่เมตรสามสิบกว้างสองเมตรสิบนะครับกว้างสองเมตรสิบ สามแสนบาทนะครับสามแสนบาท พร้อมใส่งานเลยนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาก็เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงขึ้นกระบะเหล็กไม้ทั้งลูกนะครับ ขึ้นกระบะเหล็กไม้ทั้งลูกคอกเหล็กนะครับ ขึ้นกระบะไม้ทั้งลูกคอกเหล็กรถตัวนี้ปีสามหกนะครับรถตัวนี้ปีสามหก สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับเป็นมือจดทะเบียน ขึ้นกระบะเหล็กไม้คอกไม้นะครับพร้อมใส่งาน เครื่องดีคัดซี่งามนะครับ เป็นกระบะเหล็กยาวห้าเมตรนะครับยาวห้าเมตรกว้างสองเมตรสิบนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อย สิบห้าแรงคันนี้นะครับ สองแสน ห้าหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ มาเบิ่งคันต่อไป ต่อมาเป็น เอ็น เค อาร์ นะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง นะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง รถตัวนี้จดทะเบียนท่านผมจำว่าผิดน่าจะเป็นปีสี่สองนะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับเป็นกระบะไม้คอกเหล็กนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง เบรกลมพวงมาลัย power นะครับ เบรกลมพวงมาลัย power สำหรับรถตัวนี้นะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาท เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ตัวนี้นะครับ พร้อมใส่งานกันเลยเบรกลมพวงมาลัย power เครื่องดีคัสซี่งามนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ มาเบิ่งขั้นต่อไป ตัวนี้เป็นรถเช่นของลูกค้านะครับรถเช่นของลูกค้าเพิ่นเอามาให้ติดเช่นให้นะครับ เพิ่นเอามาให้ติดเช่นขึ้น กระบะให้นะครับรถตัวนี้นะครับ ไปเบิ่งฮีโน่กัน นะครับ ฮีโน่ เป็น Hino เอฟ ซี สี่ เจ นะครับ เป็น Hino เอฟ ซี สี่ เจ ตู้สิบบานนะครับ Hino เอฟ ซี สี่ เจ ตู้สิบบาน รถตัวนี้ซื้อเขาเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็บ่ได้อยู่บ่ได้ท่านได้เบิ่งรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าไป เก็บรายละเอียดจังหน่อยเดี๋ยวผมจะมาลงให้ ทุกท่านได้เบิ่งกันไหมนะครับ โอ้เป็นเบรกทิฟฟี่ด้วย เข้าเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็เพิ่ง มาหอดเมื่อคืนนี้นะครับ ยังบ่ทันได้รู้จักรายละเอียดปานใดนะครับ Hino เอฟ ซี สี่ เจ น่าจะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ซี น่าน่าจะนะครับน่าจะ เดี๋ยวผมไปเบิ่งรายละเอียดอีกเทียหนึงก่อนนะครับ เป็นตู้สิบบานนะครับ ตู้สิบบานโอ้คัสซีงาม เป็นเบรกทิฟฟี่โอ้คัสซีงามครับนะครับ คัสซีสวยถึงสวยมากเลยนะครับ คัสซีสวยถึงสวยมาก เอามีลิฟต์ท้ายนำนะครับมีลิฟต์ท้ายด้วยนี่นะครับ มีลิฟต์ท้ายพร้อมเป็นตู้สิบบาน น่าจะยาวประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรถึงห้าเมตรสิบห้าเมตรห้าสิบนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้รถฮีโน่ผมบ่ค่อยสันทัดปานใด ผู้เฒ่าเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป ถ่ายวิดีโอ สภาพทั้งหมดมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวขอเบิ้ง เบิ่งไปนำกันนะครับเบิ้งไปนำกัน เป็นตู้สิบบาน แต่ก่อนนะครับมีลูกค้าถามหาหลายหลายนะครับไอ้รถตู้สิบบานนี้นะครับ แต่ว่าหังบ่มีให้เพิ่น รถเข้ามาแล้วลูกค้าที่ แม่นเพิ่นแม่นเพิ่นได้หมดแล้วบุ นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งเบิ่งรายละเอียดโดยรวมคลิปต่อไปจั่งเบิ่งรายละเอียดโดยละเอียดโดยรวมนะครับเดี๋ยวถ่ายลงให้เบิ่ง คลิปนี้เบิ่งคร่าวๆไปก่อน อืมถือว่างามถือว่างามอยู่นะครับถือว่างามอยู่ ราคาก็ยังบ่ทันได้แน่ใจนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเข้าไปเก็บรายละเอียดอยู่อู่ก่อนนะครับ Hino เอฟ ซี สี่ เจ นะครับ น่าจะน่าจะอยู่ประมาณปีสะเอ่อสี่ห้านะครับประมาณนี้ รถตัวนี้นะครับ น่าจะนะครับน่าจะอยู่ประมาณปีสี่ห้านะครับ กระบะดำก็มีนะครับกระบะดำก็มี นี่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ เหียบก็มีนะครับ เหียบเราก็มีตู้รถเบียบก็มีนะครับ เหียบก็มีตู้รถเบียบก็มี คอก นั่นนะครับ นี่ คอกใส่รถกระบะก็มีนะครับ หรือจะเป็นกระบะก็มีนะครับ โครงหลังคา ก็มี กระบะดำนะครับกระบะดำทั้งชุดนะครับ กระบะดำทั้งชุดคัสซี่ เจ็ดสิบห้านะครับคัสซี่เจ็ดสิบห้า ใส่ น่าจะใส่ของฮีโน่นะครับ คัสซี่เจ็ดสิบห้า พร้อมกระบอกดำครบชุดนะครับ พร้อมกระบอกดำครบชุด เป็นกระบอกดำสี่ตันนะครับเป็นกระบอกดำสี่ตัน แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับแปดหมื่นห้าพันบาท ก็เข้ามาเบิ่งกันนะครับ พวกนั้นก็เป็นกระบะนะครับ เป็นกระบะรถบิ๊กอัพ ส่วนมากที่ยกกระบะออกกะ ทางอู่เฮาได้ต่อดำนะครับในเรื่องของรถบิ๊กอัพนะครับ ส่วนมากเลยก็สิต่อดำนะครับ นี่นะครับนี่คือรถที่อยู่สวนเฮานะครับ นี่คือรถที่อยู่สวนเฮา ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผม ก็ฝากทุกท่านไว้นำเนี่ยนะครับฝากทุกท่านไว้นำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจก็ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับเราก็ทาง YouTube นี่นะครับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเป็นกำลังใจให้กัน สุดท้ายนะครับ สุดท้ายผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมครับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ